อันนี้สวัสดีทุกคน ที่ตัววันนี้ที่ใส่แว่นตาดาวเรา <laughs> เราก็ไม่รู้ นี่ ว้าว แกต้องถ่ายคลิปยุคค่ะ วันนี้ขอ เอาไว้ตรงไหนดี ให้เราเอาไว้กับแม่บ้านไหมอ่ะ ทุกคน จำไว้ ก็ตามใจอย่างดี วันนี้ทุกคนจำไว้อย่างดี ก็อยากสิ เอา อันนี้ มีน้องหมาด้วยน่ารัก คือว่ามีแต่น้องแมวตัวเดียว หยิบจากตัวแบบนี้ ขอจับกล้องก่อน มา ไม่เลยแล้ว นะทุกคน ว้าวทุกคนเนี่ยพรุ่งนี้อยากให้จากกันนะคะ ว่าเดี๋ยวเราก็ย้ายที่กัน เดี๋ยวพ่อมาดูนะคะ